จากข่าวคราวความเคลื่อนไหวใน Twitter ตอนนี้นะคะ ก็มีหลายต่อหลายคนเริ่มแชร์ แผนการโปรโมทอัลบั้ม comeback ให้น้องลิซ่าของคุณพ่อแฟนบอยคนเดิมคนเดียวอีกแล้วนะคะ ถ้าทุกคนยังจำได้อยู่นะ กับโปรเจกต์เก้าตึกเก้าเมืองเก้าวันในช่วงวันเกิดของน้องลิซ่าและครั้งนี้นะคะ ความรักก็ไม่ได้แผ่วลงไปเลยนะคะ และดูเหมือนว่าจะมากขึ้นกว่าเดิมด้วยซ้ำกับการจัดโปรเจกต์โปรโมท comeback จิอัลบั้มให้น้องลิซ่าที่คุณพ่อจัดมาทั้งหมด สิบหก เมือง ซึ่งต่อไปเนี่ยเราอาจจะไม่ได้เรียกคุณพ่อเก้าตึกเหมือนเดิมแล้วนะคะ อาจจะต้องเรียกว่าคุณพ่อ สิบหก เมืองใหญ่ก็ได้นะ และคุณพ่อก็ยังได้โพสต์ลงเว้ยนะคะ และบอกเพิ่มเติมอีกด้วยว่ามันเป็นอะไรที่ยากมากเลย กับการจองป้ายในช่วงวันหยุดยาวจีนและวันชาติจีนแบบนี้ และเท่าที่เห็นจากโพสต์นะคะ ก็น่าจะยากจริงละค่ะ เพราะไม่งั้นคุณพ่อคงไม่แอบบ่นให้ฟังนะ อันนี้ก็เลยไม่รู้เหมือนกันนะคะ ว่าคุณพ่อต้องมีเส้นมีสายหรือมีสมบัติเยอะขนาดไหน ถึงสามารถจัดมา สิบหก เมืองใหญ่ได้ค่ะ และเมือง สิบหก เมืองนะคะ ที่ป้ายน้องจะลงก็มีดังนี้ค่ะ เมืองหนานตง เจียซิง ฝูโจว ฝูเจี้ยน เวินโจว เซี่ยงไฮ้ ปักกิ่ง กวางโจว ซูโจว ต้าเหลียน ฉงชิ่ง หลินอี้ ฉางชุน ปัวไห่ อูซี และเฉิงตูค่ะ อันนี้แอดก็ซ้อมมา สองสาม รอบแล้วนะ กว่าจะอ่านได้ขนาดนี้นะ เพราะอ่านยากมาก เพราะฉะนั้นทุกคนคะ พนมมือและกราบคุณพ่อท่านนี้กันค่ะ ขอขอบพระคุณอย่างสุดซึ้งนะคะ ในการพยายามอย่างหนักและโปรโมทให้กับลูกสาวของพวกเราเนาะ แต่ใดๆคือขอชื่นชมจริงๆนะคะว่าคุณพ่อใจปั้มมากเวอร์ ไอคิดว่าคุณพ่ออาจจะเป็นผู้มีอิทธิพลในจีนเลยก็ได้นะคะ ถึงสามารถจัดป้าย สิบหก เมืองใหญ่ในช่วงวันชาติจีนได้ขนาดนี้ อันนี้ก็ไม่ทราบเหมือนกันนะคะว่าคุณพ่อทำงานอะไรนะ แต่เชื่อว่ามีหลายต่อหลายคนนะคะ น่าจะสนใจเป็นสาวใช้คุณพ่อกันนะคะ เพราะเปย์แต่ละทีนี่แหม อืม หนักเหลือเกินนะ แฟนคลับน้องลิซ่าอย่างเราก็เลยพลอยยิ้มหน้าบานไปด้วย ก็ต้องบอกเลยว่าปลื้มอกปลื้มใจนะคะ กับการโปรโมทในแต่ละครั้งที่คุณพ่อเขาจัดให้กับน้องลิซ่าค่ะ แล้วก็อีกนิดนึงนะคะ ถ้าใครมีเวยปอนะ ก็สามารถเข้าไปกดไลค์และกดคอมเมนต์เพื่อขอบคุณคุณพ่อท่านนี้ได้นะคะ และคลิปนี้แอดก็เอามาบอกเล่าเพียงเท่านี้นะคะทุกคน พบกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบายค่ะ